ทีนี้ก่อนนะครับ prior to นะครับ prior to นี่แปลว่าก่อนนะแปลว่า before เลยแหละนะครับแล้วก่อนที่ ก่อนการประกาศเกี่ยวกับการค้นพบในงานวิจัยของ Eunice Foote เองเนี่ยนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง greenhouse gas เนี่ย เธอเองนี่ก็เป็นเฟมินิสต์นะครับ ก็เหมือนเป็นนักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิสตรีนะครับเฟมินิสต์นะครับไอ้ตัวคำว่า feminine เนี่ยมันก็แปลว่าผู้หญิงเนาะก็เป็นนักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิสตรีนะครับ แล้วก็ทำงานร่วมกับเพื่อนบ้านของเธอนะครับ ที่ชื่อว่าเอลิซาเบธเคดีสแตนตันนะครับเอลิซาเบธเป็นใครนะครับ เป็นเอ่อเหมือนกับเป็นผู้นำนะครับ ในองค์กรที่ชื่อว่าเอ๊ะเดี๋ยวนะ the lead for อ๋อ นี่เขาตัดประโยคแล้วนะครับ ก็คือเอ่อเขาบอกว่า Eunice Foote นี่นะ ก่อนที่จะ ก่อนที่จะนำเสนองานวิจัยที่ว่าค้นพบก๊าซเรือนกระจกเนี่ย เขาเป็นเฟมินิสต์นะครับ เคลื่อนไหวเพื่อสิทธิสตรีทำงานกับเพื่อนบ้านที่ชื่อเอลิซาเบธเคดีสแตนตัน แล้วก็ตัดประโยคเนาะ ทีนี้การที่นำไปสู่การประชุมนะครับ convention นะ ที่ชื่อว่า Women's Rights Convention เป็นการประชุมเพื่อสิทธิสตรีเนี่ย ในเดือนกรกฎาคมปี หนึ่งแปดสี่แปด เนี่ยนะครับอ่ะทีนี้ตัวฟุตเองเนี่ยก็เอ้ยเดี๋ยวนะอ๋อ ก็คือแปลว่าไอ้คนคนนี้คนนี้เอลิซาเบธเนี่ยก็เป็นเหมือนเป็นผู้นำที่เดี๋ยวจะเป็นคนที่นำไปสู่การประชุมเรื่องสิทธิสตรีในปี หนึ่งแปดสี่แปด นะครับ นี่ตัดประโยชน์ตรงนี้ยูนิสเองเนี่ยเป็นผู้หญิงคนที่ห้านะครับ ที่เซ็นสิ่งที่เรียกว่า Declaration of Sentiments นะครับที่ Seneca Falls นี่ไม่แน่ใจนะอาจจะเป็นชื่อสถานที่แล้วแล้วเขาก็ไปเซ็นไอ้ตัวประกาศเรื่องสิทธิสตรีที่เรียกว่า Declaration of Sentiment เนี่ยที่ที่สถานที่นี้นะครับนะแล้วก็เซ็นที่ที่ประชุมนี้นะครับ เอกสารนี้เนี่ยก็เรียกร้องนะครับ call for นะครับเรียกร้องสิทธิที่เท่ากันนะครับสำหรับผู้หญิงเนาะรวมรวมทั้งเรื่องสิทธิในการโหวตเลือกตั้งด้วยนะครับ ทีนี้ถ้าอยากรู้มากกว่านี้ลองไปดูในวงเล็บนี้นะครับเนี่ยถ้าเกิดต้องการข้อมูลมากกว่านี้นะ เกี่ยวกับเรื่อง Seneca Falls Convention นะการประชุมที่ Seneca Falls เนี่ยแล้วก็การเคลื่อนไหวเพื่อเรียกร้องสิทธิในการเลือกตั้งของผู้หญิงเนี่ยนะก็ให้ไปที่เว็บไซต์นี้นะครับ เราจะไม่ไปนะครับ เราจะไม่ไปดูกันนะ ไปดูกันเองนะครับ ไปต่อย่อหน้าสุดท้ายของ sidebar นะครับ สามีนะครับของเธอเนี่ยนะที่ชื่ออีไลชาฟุตเนี่ย ก็เรียกว่า full support เลยนะครับ ก็คือสนับสนุนความพยายามของเธออย่างเต็มที่เลยนะครับ แล้วก็เซ็นชื่อในเอกสารนี้ด้วยนะเนี่ยอ๋อโอเค ก็สามีก็ร่วมลงชื่อในตัวคำประกาศเรียกร้องสิทธิสตรีนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ให้บังเอิญจริงๆนะ incidentally นะ อีไลชาฟุตเนี่ยเป็น patent attorney นะครับ เป็นทนายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสิทธิบัตรนะครับ ซึ่งเรียนที่ไหนนะครับ เรียนกฎหมายที่ Elizabeth Cady Stanton's father เนาะโอ้ผูกพันกันเยอะน่าดูเลยนะเนี่ย คือ เดี๋ยวนะเอลิซาเบธเคดีสแตนตันก็เป็นเพื่อนบ้านใช่ไหมเคลื่อนไหวสิทธิสตรีด้วยกัน แต่ว่าพ่อของเอลิซาเบธเนี่ยเป็นครูนะเป็นอาจารย์ที่สอนกฎหมาย ให้กับสามีของยูนิสมันก็พัวพันกันดี ตัวยูนิสเองเนี่ยก็ experience motherhood นะครับก็ก็เป็นแม่เป็นแม่คนด้วยนะ คือมีประสบการณ์ในการเป็นแม่คนด้วยนะ ก็คือก็คือเขามีลูกอะเนาะเนี่ยเขาก็ given birth นะเขาก็มีลูกนะครับ แล้วก็เลี้ยงลูกสาวอยู่สองคนนะครับ ยูนิสฟุตเสียชีวิตในปี หนึ่งแปดแปดแปด ถ้าเขาเกิดปี หนึ่งเก้า เอ่อแล้วตายปี แปดแปดเหรอ ก็อายุ หกสิบเจ็ด ใช่ไหม เสียชีวิตตอนอายุ หกสิบเจ็ด นะครับ อ่ะก็เป็นอันว่าปิดบทความ แรกในซีรีส์ของ Hidden Figures in เอช วี เอ ซี นะครับ คนแรกที่เขานำมานำชีวประวัติมานำเสนอก็คือ Eunice Foote นะครับ ซึ่งเป็นผู้ค้นพบว่าคาร์บอนไดออกไซด์กับ ไอน้ำนะครับ เป็นก๊าซ ที่ทำให้อุณหภูมิของโลกมันร้อนขึ้นนะครับ